สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า แหมวันนี้ท้องฟ้าชุ่มฉ่ำเลยนะครับอีกไม่นานฝนก็คงจะตกมา วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาดูเรือไฟฟ้านะก็มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เจ็ดลำนะครับ ที่เขาสร้างเสร็จแล้ว ก่อนหน้านั้นก็จะเป็น เรือต้นแบบนะครับที่ผมเคยนำคลิปมาลงนะเรือต้นแบบนี้จะมีอยู่หนึ่งลำนะครับวิ่งรับส่งอยู่ ก็จะมีเรือ ไฟฟ้าต้นแบบหนึ่งลำแล้วก็เรือดีเซลหนึ่งลำนะครับรับส่งผู้โดยสาร ทางกทมก็ได้ให้บริษัท กรุงเทพธนาคมนะครับจัดหาเรือโดยสารนะพลังงานไฟฟ้าพร้อมระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เพิ่มขึ้นมาเจ็ดลำ บวกกับเรือต้นแบบนะครับที่วิ่งไปแล้ว ก็จะเป็นทั้งหมดแปดลำนะครับ แล้วตอนนี้เรือที่เขา ได้สั่งทำนะครับก็สำเร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะเปิดให้บริการนะครับ เรียกว่าเต็มรูปแบบเลยนะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้แหละครับ ก็เป็นเรือที่สร้างใหม่เลยนะสร้างออกมาใหม่นะครับ มีความเก๋ไก๋ไฉไล เรือลำนี้ก็จุคนได้ สามสิบที่นั่งนะครับตรงนี้ ก็จอดเรียงรายอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะครับต้องบอกก่อนนะตอนนี้ที่เปิดบริการอยู่ก็จะเป็นเรือไฟฟ้าแบบต้นแบบนะครับก็จะมีด้านบนไม่มีแผงโซลาร์เซลล์ สำหรับคุณสมบัตินะครับของเรือที่ต่อใหม่ทั้งเจ็ดลำนี้นะที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หลังคานะครับด้านบนก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดอ่ะสิบสองแผง ก็จะใช้ในระบบส่องสว่างในเรือนะครับแล้วก็จะใช้เป็นพลังงานสำรองการขับเคลื่อนเรือ พร้อมติดตั้งนะครับระบบ จี พี เอส ติดตามตำแหน่งเรือ แล้วก็มีศูนย์ควบคุมนะครับตรวจสอบ ตลอดช่วงเวลาให้บริการนะครับ แล้วก็พื้นด้านล่างของเรือนะครับ ก็จะมีการลื่นเนี่ยนะ ตลอดพื้นเรือเลย ตัวเรือก็มีความยาว เก้าจุดเก้าศูนย์ เมตรนะครับ กว้าง สองจุดเก้าแปด เมตรน้ำหนัก ห้าจุดเก้าแปด ตัน ทำความเร็วได้นะครับ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลาก็ชาร์จแบตนะครับเรือตัวนี้ก็ใช้พลังงานไฟฟ้าแล้วก็ต้องมีการชาร์จแบตนะชาร์จแบตนะครับหนึ่งครั้งเนี่ยจะอยู่ได้สี่ชั่วโมงและหลังจากนั้นก็ต้องชาร์จใหม่ ใช้เวลาเดินทางนะครับ ตลอดเส้นทางนะครับ อยู่ที่ยี่สิบนาที อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเวลาเขา มีการวิ่งจริงนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวนะครับจะไปรีวิวว่าเขาวิ่งยังไงให้เพื่อนๆได้ชมนะครับตอนนี้เรามาเผยโฉม หน้าตาของเรือไฟฟ้าที่ต่อใหม่ทั้งเจ็ดลำนะครับ ก็เรียกว่าจะเป็นเรือ ต้นแบบเลยนะ ที่ บริการขนส่งนะครับแบบเรียกว่า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะ ผมเคยนั่งนะครับเรือต้นแบบของเขานะหนึ่งเสียงเงียบมากเลย วิ่งเนี่ยเสียงเบามากนะครับคุยกันเนี่ยโหสบายเลย นะเสียงเงียบนะครับแล้วก็ ไม่มีกลิ่นเลยนะ แต่กลิ่นที่จะมีเนี่ยผมว่าไม่ใช่ที่เรือแล้วนะจะมีก็อาจจะเป็นน้ำเวลามันเรียกว่าน้ำมัน ตื้นมากๆนะครับ ถ้าเกิดน้ำขึ้นสูงๆนี่ก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็เรื่องควันเนี่ยควันไม่มีนะครับควันพิษไม่มี เพราะว่าใช้ระบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วเรือนะถ้าที่ผมมองนะครับเรือแต่ละลำเนี่ยเขาจะมีชื่อนะครับ ชื่อของเขาอะไรก็มี อย่างเช่นชื่อกุมภามกรามีนาเนี่ยนะเขาชื่อเป็นเดือนนะฮะเขาชื่อเป็นเดือนเขาเรียงกันนะ มีนาเมษาเนี่ยนะแต่ละลำเนี่ยก็ชื่อเขามีชื่อเป็นเดือน นะครับเดือนของเราเนี่ยแหละที่สิบสองเดือนเนี่ยแหละ แต่เขาก็ไล่ไปนะครับของเขา ทั้งเจ็ดลำ ที่ต่อขึ้นมาใหม่ เปรียบเสมือนตรงนี้เหมือนจุดพักนะเหมือนรอเรือนะครับที่ มีด้านบนเป็นแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย นะครับตรงนี้เนี่ยนะเขา จะเรียกว่ากันแดดได้ก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้กันฝนนะ นะครับแผงโซลาร์เซลล์นี้ไม่ได้กันฝนนะครับฝนตกมาแล้วก็เปียกนะครับด้านบน นะครับเขาไว้สำหรับ ทำให้เกิดไฟส่องสว่างนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าต่างๆนะแล้วด้าน ไอ้ตรงที่ เป็นตรงนี้นะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะตรงท่าเรือเนี่ยก็จะมี ปลั๊กนะครับแบบ ยู เอส บี นะไว้สำหรับให้เราชาร์จแบตเตอรี่นะ บางท่านผมยืนยืนหน่อยเนี่ยเขาก็กังวลว่าเดี๋ยวจะแย่งกันนะครับแย่งกันเพราะว่าที่ชาร์จมันก็มีอยู่ประมาณสี่อัน อันนี้เรา ผมคิดว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ เพราะว่าคนเราก็ ไม่เหมือนกันนะก็จะดูความสำคัญนะครับบางทีก็ขอกันได้นะเรื่องชาร์จไฟ นะครับก็มีทั้งหมดสองด้านนะที่ผมมองนะ นะครับมีสองด้านด้านหนึ่งก็มีสำหรับที่ชาร์จ นะครับสองอันนะสามารถต่อโทรศัพท์ได้สองเครื่องครับอีกด้านหนึ่งก็อีกสองเครื่องก็รวมทั้งหมดสี่เครื่อง ก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นเรือ ลำเก่า ที่เป็นระบบต้นแบบนะครับที่ใช้ไฟฟ้า ก็นำมาฝากกันนะครับเรือไฟฟ้าสร้างใหม่เสร็จแล้วนะครับเจ็ดลำก็จะเปิดให้บริการฟรี แล้วผมจะนำคลิปมาให้ชมนะครับ ฝนตกหนักเลยตอนนี้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ